สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรทัย แซ่ตั้ง เลขที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับการวิจัยผู้บริโภคค่ะ การวิจัยผู้บริโภคนะคะ ความหมายคือ การ รวบรวมข้อมูลของผู้บริโภคนะคะ หรือเรียกว่าการวิจัยตลาดนะคะ จะแบ่งออกเป็นกระบวนการวิจัยมี หก ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการกำหนดปัญหา สองนะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์ สามค่ะ การออกแบบหรือจัดเตรียม สี่ค่ะ การรวบรวมข้อมูล ห้าค่ะ การประมวลผล หกค่ะ การสรุป ต่อมานะคะ การวิจัยผู้บริโภคเนี่ย นอกจากจะมีกระบวนการวิจัยแล้ว เราก็มีวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ จะแบ่งออกเป็นการสัมภาษณ์ การทดลอง การสังเกต และการสำรวจค่ะ การสำรวจนะคะ คือการกำหนดกลุ่มตัวอย่างเพื่อเป็นตัวแทนของผู้บริโภค การกำหนด กลุ่มตัวอย่าง เพื่อเป็นตัวแทนของผู้บริโภค ต่อมาค่ะ การสังเกตนะคะ ก็คือการเก็บข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นธรรมชาติที่สุด การเก็บ ข้อมูล พฤติกรรม ผู้บริโภค ที่เป็นธรรมชาติ ต่อมาค่ะ การสัมภาษณ์นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเลยนะคะ การสัมภาษณ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหนึ่งกลุ่มเจาะจงค่ะ คือคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติ คัดเลือก ผู้ที่มีคุณสมบัติ เช่น อายุ รายได้ ต่อมาค่ะ กลุ่มอภิบา กลุ่มอภิปราย เป็นรูปนามธรรมที่สุดในการสัมภาษณ์ สุดท้ายค่ะ แบบเจาะลึก แบบเจาะลึกคือ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ สุดท้ายค่ะ การทดลองเป็นการดำเนินงานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างสาเหตุกับปัญหา ขอบคุณค่ะ